แน่บอกเลยวันนี้กะมาหวด ก็น่าจะเกือบ800,000ประมาณ 5-6 พันกว่าบาทลองชิมลางเบาๆแบบตีบวกชิวๆก่อนไหม ไม่อยากลีลาเยอะเพราะว่าเราต้องไปบวก 8
เออตีไปเลยเนี่ยสามคลิก
3คลิกเลยเหรอเอ้า5ไปก่อน Easy Card เติมเกมราคาถูกสะดวกปลอดภัยทันใจสายกาชาลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับบอกเลย Easy มากสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel MellowMae นะฮะและวันนี้เรากลับมาอยู่ในเกม ROX Next Generation กันอีกแล้วนะครับ กลับมาต่อกันนะครับซีรีส์ตีบวกทาลิสทองเส้นทางสู่ขากบ part ที่ 3 แล้วนะฮะหลังจากที่คลิปที่แล้ว อยู่บวก 5 ดีๆนะลงไปเหลือบวก 3 แต่ไม่เป็นไรผมได้ทำการซ่อมมาเป็นบวก 4 ตามที่ผมบอกไว้เรียบร้อยนะครับวันนี้นี่เปิดให้ดูไว้ก่อนเลยบวก 4 ใส่ไว้ในตัวเลยมาดูแล้วว่าผมเตรียมหินมาเท่าไหร่วันนี้ หลังจากคลิปที่แล้วที่ผิดพลาดไปวันนี้เราเตรียมมาถึง104ก้อนนะครับ แน่บอกเลยวันนี้กะมาหวด ก็น่าจะเกือบ 800,000 ประมาณ 5-6 พันกว่าบาทเพราะมีกันตรงกันแตกอีกแต่ตอนนี้เรื่องเงินช่างมัน เราอยากได้แค่บวก8เท่านั้นนะครับจะได้เปลี่ยนเป็นขากบราคากบก็ราคาเริ่ม drop ๆลงมาเริ่มน่าสนใจขึ้นเรื่อยๆ แน่นอนนะครับตีบวกมีเพื่อนๆให้กำลังใจสวัสดีคนดูหน่อยครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราเริ่มที่ไหนดีวะพอนเทลล่าดีไหมหรือที่ไหนดีวะออฟซัดแม่งก่อนเลย
เออเริ่มตรงเนี้ยแหละเอ้าเดี๋ยวรูปปั้นหายไปไหนอะ
มันเปลี่ยนเป็นเค้กไปแล้วไงกิจกรรมใหม่ไงเนี่ย
อ๋อเฮ้ย
มองสายฟ้าที่ผ่าลงมา อย่าไปใส่ใจอ่ะ
เออ
ลองชิมลางเบาๆแบบตีบวกชิวๆก่อนไหม ไม่อยากลีลาเยอะเพราะว่าเราต้องไปบวก 8
เออตีไปเลยเนี่ยสามคลิก
3คลิกเลยเหรอเอ้า5ไปก่อน
สามคลิกเลย
3
โอ้โห
อะไรมึงเนี่ยออฟ
เฮ้ย
โอ้โห
ทำไมมันเปิดมาแล้วเป็นงี้เลยอ่ะ
ไม่ต้องห่วงเพื่อนๆผมขอเวลาคราฟแป๊บเดียววันนี้ผมมาสู้สุดใจบอกเลยครับแป๊บมาคราฟเลยเพื่อนๆเอา32ก้อนเผื่อไว้ก่อนเลย เมื่อวานนะก่อนที่ผมจะมาอัดคลิปให้ดูวันนี้นะก็คือผมพยายามซ่อมมันขึ้นมาบวก4บอกเลยว่า แม่งใช้หลายรอบอยู่นะแม่งเอ้ยให้เพื่อนๆดูได้ไหมเนี่ยไม่พอไม่ถึง กดอยู่ประมาณนะใช้บาเดียม1เกือบพันก้อนอะประมาณ
อืม
6-7 รอบอะ ลงหมาดีกว่าเว้ยออฟ
เออลองลงหมายืนตีธรรมดา
มาดูซิว่าบวก4จะมาไหมนะ4หน่อย กูว่าซ่อมยาวแน่เลยออฟเอาจริง
อุ้ย อุ้ย
ไม่เป็นไรเพื่อนๆยังไงผมต้องกดจนกว่าจะ4ครับต่อครับ
อีกสักรอบ โอ้โห
คือสู้อะผมบอกเลยผมสู้สุดใจไงวันนี้ต้องให้คนดูได้เห็น 5-6 อย่างน้อยต้องขึ้นอะ มันต้องขยับมันต้องเติบโตซื้อแป๊บเพื่อนๆ
ตีพรให้ได้บวกห้าให้ได้
เฮ้ยเอาที่พรเลยใช่ไหม พอมีการขยับค่อยย้ายที่
เออพรห้าแล้วเราไปอัลเบอร์ตา อัลเบอร์ต้าหก
จัดไปจัดไปเฮ้ยพอน
การ์ดเฮมเจ็ด
5 เฮ้ย
พายอนแปด
เฮ้ยเอาว่ะไอ้ออฟวางแผนมาดีจัดไป งั้นวันนี้นะครับตามจานออฟเลยเราจะกดจนกว่าจะได้5ที่พอนเทล่าไปเลย ไปดูดิไปดูดิ
เนี่ย
4ก่อน4 เฮ้ย
เอาให้มันสี่ให้ได้ก่อนเอ้ยสี่แล้ว
4 มา จังหวะนี้จังหวะนี้ไปแบบต่อเนื่อง
ห้าดีห้าดี
5เฮ้ยเอาไงออฟวิ่งย้ายเมืองมั้งย้ายเมือง
ห้าดีห้าแล้วไปไปเดี๋ยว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 หยุดหยุดหยุดย้าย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 อย่าตีอย่าตี
ย้ายนะย้ายนะเฮ้ยโอ้โหสูตรจานออฟมาเพื่อนๆ ไป6ที่อัลเบอร์ตาใช่ไหม
เออไปหกอวตารคลิกไปที่ตู้เลยที่ตู้ปุ๊บกดเลย
6อัลเบอร์ตา จัดไปจัดไปถึงตู้กดเลย6ที่อัลเบอร์ตาโอ้โหออฟ ถ้าสูตรนี้มานะมึง มาละมาละ
เฮ้ยวางแผนไปแล้ว
วางแผนไว้แล้วด้วยนะมา
ตีบวกมันคือการวางแผนใครก็รู้
6ที่อัลเบอร์ตา6ไอ้เหี้ยลงไป4ไอ้สัตว์เอ้ยออฟ ผิดแผนว่ะ
เฮ้ยกลับไปพรใหม่เปล่า <laughs> เอาห้าใหม่
<laughs> เอาไงดีวะ
นี่ไม่ซีเรียสก็กรอกอย่างหน้านี้แล้วกดตู้ใหม่แล้วตีเลย
เฮ้ย
คิดมาก
จริงว่ะเราอยู่วงการ ROX มานานแล้วอย่าไปซีเรียสกับไอ้แค่บวก5เพื่อนๆ5ไปดิ
แค่บวกห้าเอง เออ เออเนี่ยหกไปหกไป
6 ไปดิ เฮ้ยกูว่ามันลงง่ายเกินว่ะอุตส่าห์กลับมา5แล้วก็4 อีกแล้ว
เอ้ยทำไมเดี๋ยวนี้ เออทำไมเดี๋ยวนี้เป็นเงี้ย
ไอ้เหี้ยมันลงง่ายเกินอ่ะนี่ไป40ก้อนแล้วนะเอลิทบาเดียมา5ทีแม่งเท่าไหร่วะ3 5 4 5 4นี่เอลิทบาเดียมขยับตลอดเลยนะมีแค่ลงกับขึ้นยังไม่อยู่เฉยๆเลย
เอออะไรเป็นน้ำเลย
เอาไงดีวะกูว่าถ้ากดต่อทันทีอ่ะ
ไม่รู้แบบเมื่อก่อนไม่ได้แล้วว่ะ
กูว่าถ้ากดต่อทันทีแม่งล่วงแน่
นั่นน่ะดิกูก็ว่าต้องหยุดอ่ะ
ต้องหยุดก่อนแป๊บนึงพักหายใจสักแป๊บ เฮ้ยอัลเบอร์ต้าหลังๆแม่ง
เอาเปลี่ยนแนวเปลี่ยนแนวเปลี่ยนแนวหนึ่งที
เปลี่ยนแนวหน่อยไป อัลเบอร์ต้าแต่เหมือนตอนนั้นโดนเรารัวบวก8ไปแม่งไม่เอ๋ออีกเลย
เออ เออเขาปรับแล้ว
นี่รอไว้ก่อนรอว่าเหมือนกดออกแล้วจะตีรอแป๊บรอแป๊บ เอ้ยเปลี่ยนไม่ตีกลับมารออีกทีแล้วก็5โอ้โหกันแตก
อุ้ย รอกันแตกไปแล้วหนึ่งอัน
ต้องรอกันแตกไปซื้อนี่ครับซื้อนี่ครับวันนี้ต้องจัดหมดอ่ะ100ก้อนต้องใส่ให้เกลี้ยงมาดูว่า108 104ก้อนไปจบตรงไหน ไอ้เชี่ย6แม่งยังไม่ให้เลย
เออเท่าไหร่วะเนี่ยบาเดียมตอนนี้เท่าไหร่
แม่งไอ้ก้อนละ 8,000 กว่า
เออก็เกือบล้าน
ไงดีวะออฟ กดไปเลยไหม
เออกดไปเลยเอาออกแล้วกดจนกว่าจะติดอ่ะ
5ไปดิ โอ้3
อุ้ย
เกมแม่งเข้มว่ะ
เออ
เฮ้ยเข้มจัดเลยอ่ะ
หรือว่าวันนี้ หรือว่าวันนี้เมืองนี้ไม่ดีต้องไปพายอนไหม
กูว่า ย้ายหนีเดี๋ยวแก้สีที่นี่ก่อนแก้สีที่นี่ก่อนลองดูเผื่อไม่ยาก
มันเคยขึ้นไปสูงสุดเท่าไหร่วะอันเนี้ย
5เองเว้ย แม่งไปสูงสุดแค่ 5เองอ่ะ
ใช่อะตีมา
จริง6ยังไม่ได้เลยทาริสอ่ะ
เราตีมากี่คลิปแล้ววะเนี่ยไอ้เหี้ยเราตีมันมาสามคลิปแล้วป่ะเนี่ยนี่คลิปที่สามอ่ะ
นี่คลิปที่ 3 แต่คลิปนี้ถือว่ามันมาอยู่นะ5อยู่นะแต่มันไม่6เว้ยแม่งไม่ยอม6เลย
เออมันไม่ขึ้นหกอะ
กูว่าอัลเบอร์ต้าแม่งจบกันแล้วกับตัวเราอ่ะแม่งไม่ตอบโจทย์ละ
เออ
อัลเบอร์ต้านี่แบบแม่ง
ตรงนี้ตีพอน
ไม่ใช่ละ นะตอนนั้น มาเดี๋ยวลองดูก่อนยังไงต้องแก้บวก4มาก่อน
อ่า
ซัด
อืม
กดแบบไม่ต้องตั้งตัว พายอนไหม
เออโอเค
กูว่าอัลเบอร์ต้าแม่
ไปพยอนเดี๋ยว
งมีแต่ฉุดลงไอ้เหี้ยเอ้ย
พยอนเดี๋ยวพยอน
อัลเบอร์ต้าจบกันนะเพื่อนไม่กลับมาแล้วกูว่าพักยาวๆ
เออ
ดูสิบวก5จะมาไหม
เออเออเออไป
พายอน พารวยขอบวก5ทาริทอง แล้วก็
สวย
ขอบวก6ทาริทอง เฮ้ยไอออฟแม่งลงทุกรอบเลยว่ะ
โอ้โหดูดิ เฮ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ยเนี่ยแสดงว่าห้ามตีเบิ้ลนะเว้ยต้องหยุด
ตีเบิ้ลไม่ได้เลยอ่ะเนี่ยวันนี้5 3รอบนะเว้ยลงทุกรอบไม่นิ่งเลย
เอาไงดีไม่ต้องออกจากหน้านี้ไปละ
โอ้โห ไม่โอ้โหไอ้เหี้ยแม่งกะลงวะ
หัวต่อแม่ง
เหลือได้4คลิกเองอ่ะ
หรองั้นออกก็ได้แล้วย้ายแนวย้ายแนว
กดลองกดดูมันคิดว่าเราต้องออกไว้เพราะว่าเราออกทุกรอบมันคิดว่าเหี้ยเดี๋ยวเหี้ยนี่แม่งออกแน่เลย
เออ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 
งั้นทำเป็นจะกดเอ้ยเหี้ยกดไปโดนหลอกมึงไงกูหลอกมึงกูกด5ไปดิโดนกูหลอกไปดิโดนกูหลอกไปดิ
หลอกมันกลับ เดี๋ยว เดี๋ยวใจเย็น
เอาไงดีเอาไงดี
อย่าเพิ่งกดนะ
เดี๋ยวเพิ่งกดไอ้เหี้ยกดรัวไม่ได้กดรัวไม่ได้รัวโดนเล่นเละเลยว่ะ
บทเรียนมีแล้ว
ไงดีกว่า
ย้ายแนวเข้าฉากใหม่ทำอะไรก็ได้อะทำให้มันแบบไม่เหมือนเดิมอ่ะ
อย่าไอ้แนววันนี้ไม่เข้าฉากใหม่ลองเข้าฉากใหม่ที่นี่ดูแล้วกัน โหแต่วันนี้แสบมากอะนี่ถ้า5แล้วลง4อีกคือเราโดนมา4รอบแล้วอะ
เออ
คือวันนี้5ไม่ยากแต่ลงทุกรอบ
เพราะฉะนั้นเราอย่าตีเบิ้ล
เฮ้ยลองอันติสูตรต้นไม้มาคือตอนนี้ทาริสทองเรายังปลดแก็บเกิน5ไม่ได้เลย ยังไม่เคยไป6เลยอะ
เอาเดี๋ยว
ไป
เอาดิคลิกเนี้ยแหละไปวนทวนเข็มไป
วิ่งสวนต้นไม้ตืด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 ขึ้นมาเลยขอบวก6ทาริสทอง
กดอันตีแล้ว
ก้าวนี้ สู่อนาคตที่ยิ่งใหญ่กดปุ๊บออก6
โอ้โห
เอ้าอย่างน้อยก็ยังไม่ลงวะ <laughs> เอาอย่างน้อยแม่ก็ยังไม่ลง
<laughs> อุ้ย
ได้อีก2คลิกนะมาดูว่าเราจะเติบโตจาก5เป็น6ได้หรือเปล่า แม่งเอ้ย
หลอกหลอกมันต่อเวลามันจะคิดว่าเราจะปิดเว้ย
เอ้ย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  สูตรเดิมสูตรเดิม เมื่อกี้5ยังไง
เออ
กูว่าเดี๋ยว6อย่างนั้น ไอ้จี๊ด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 กดเอ้ยจะกดออกกดไม่โดนอีกแล้วเนี่ยเอ้ยปุ๊บ6 โอ้ยแม่งได้ยินแม่งได้ยินไอ้เหี้ยออฟแม่งได้ยิน
เอาดิ เออเออ
แม่งเอากันแตกกูไป
เออมันรู้แล้วว่า มันเรียนรู้
โห 104
รออีกรอบปะล่ะมันคิดว่ารอบเนี้ยมึงต้องออกแน่
104ก้อนแม่งได้5อันหนึ่งว่ะ มา
<laughs> ไม่เกินนี้เลยว่ะ
รับ มันยังไม่เกินเลย เอานะครับคลิกต่อไป
เออเอาให้มันเอาให้หกหกหน่อย
เป็นคลิกสุดท้ายของวันนี้โดยที่เราจะลองหลอกมันอีกครั้งหนึ่งนะ พอนั้นเพื่อนเอ้า
มันจะไม่ออก
กดออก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 ไอ้เหี้ยกดไม่โดนกดไม่โดน ปุ๊บหก ไอสัตว์ออฟสี่ไอสัตว์
โอ้
โอ้ ไอ้เหี้ย
โหมันยากเงี้ย
ไอ้เหี้ย104ก้อนแค่บวก6ยังไม่ได้อ่ะวันนี้เราอยู่บวก5ตีบวก5ไปบวก6ประมาณ 5-6 คลิกอ่ะ เชี่ยไม่ขึ้นเลยอ่ะแล้วแม่งลงเกือบทุกครั้งนิ่งครั้งเดียวแล้วนี่มาลงครั้งสุดท้าย
โอ้เกินปุยมุ้ย
โอ้โหวัน นี้จืดมาก104ก้อนได้บวก4
ได้เท่าเดิม
นี่เอ๊ะนี่ขากบกูจะมาจริงปะเนี่ยกูถามจริงเลย
เฮีย เออไม่ได้เป็นแล้วขาโกบไปอ่ะ
เออโหแม่งหนักว่ะเฮ้ยเพื่อนๆไม่ไหวว่ะคราวหลังเพื่อนๆรอบนี้ต้องขอเลยใครมีสูตรนะคอมเมนต์มาหน่อยดิโหหนักจริงว่ะตอนนี้ตียังไงก็ไม่ขยับเลยว่ะ
อืม หรือว่าเราลองเปลี่ยนเมืองว่ารอบหน้าเราแบบไปเมืองที่แบบว่าไม่คุ้นตาเลยไหม
เออไปเมืองฉีกๆเดี๋ยวรอบหน้าไปเมืองฉีกๆเลยที่เราไม่เคยตีมอลล็อกงี้ กาเทมงี้อาเดบารันงี้เดี๋ยวรอบหน้าไปเจอกัน3เมืองนี้เพื่อนๆส่วนวันนี้นะครับใครชอบความเกลือความชิบหายแบบนี้แล้วก็
เออ
อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะกดติดตามให้ช่อง MellowMae ด้วยและความเกลือแบบนี้จะกลับมาแน่นอนสวัสดีครับ